การชงชาเขียวด้วยเครื่องชงกาแฟไฟฟ้า otto ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็นำกรวยกรองค่ะ เข้าไปไว้ในเครื่องชงกาแฟได้เลย เปิดออกมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำกรวยไปวางไว้ในเครื่องชงกาแฟลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนำกาแก้วกาแฟวางไว้ตรงฐานได้เลยค่ะ จากนั้นแก้มยุ้ยจะใช้ชาเขียวค่ะ มาเทใส่ตรงกรวยกรองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อชาเขียวทักได้เลยนะคะ ถุงห่อบรรจุชาเขียวจะมีซิปล็อกแบบนี้เลยนะคะ ง่ายและสะดวกสบายมากๆค่ะ หลังจากใช้งานแล้วก็รูดปิดได้เลย แก้มยุ้ยจะใช้ช้อนตวงนะคะ ตักชาเขียวขึ้นมา ใส่ชาเขียว 40 ml นะคะ จากนั้นก็นำชาเขียวเทลงไปตรงกรวยกรองได้เลยนะคะ เสร็จแล้วแก้มยุ้ยจะปิดตรงกรวยกรองเข้ามาหาเครื่องนะคะ ปุ่มเล็กๆ ตรงด้านล่างนี้นะคะ จะต้องตรงกับกาแก้วของกาแฟนะคะ ตามที่แก้มยุ้ยชี้ให้ดูนะคะ ค่อยๆปิดแล้วก็ดันเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ สังเกตนะคะ ตรงตำแหน่งที่แก้มยุ้ยชี้นะคะ รูจะต้องตรงค่ะ จากนั้นแก้มยุ้ยจะเทน้ำเปล่านะคะ อุณหภูมิปกตินะ ใช้น้ำเปล่า 100 ml เทลงไปตรงช่องขวาหรือช่องซ้ายก็ได้นะคะ เดี๋ยวแก้มยุ้ยจะเทลงไปช่องนี้นะ จากนั้นก็เสียบปลั๊กได้เลยค่ะ เสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่มทำงานตรงด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็รอน้ำของชาเขียวไหลลงมาค่ะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าวิธีการใช้งานง่ายมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ ใช้เวลาสกัดชาเขียวออกมาได้เร็วมากๆเลย นี่เลยชาเขียวไหลลงมาแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ แนะนำเลยสำหรับคนที่ลังเลอยู่ ซื้อไปติดบ้านไว้สักเครื่อง เชื่อแก้มยุ้ยเถอะว่ามันสะดวกสบายสุดๆนะคะ ควันที่ลูกค้าเห็นที่ออกมาจากตรงช่องนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นการระบายความร้อนของเครื่องชงกาแฟนะคะ ปกติเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ โอเคค่ะ เครื่องหยุดทำงานแล้วนะคะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วเราก็ปิดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เปิดตรงกรวยนี้ออกค่ะ ค่อยๆดันนะคะ เสร็จแล้วก็ยกกาออกมา เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาเขียวพร้อมชงแล้วนะคะ นี่คือสีชาเขียวแล้วก็น้ำชาเขียวที่เราได้จากเครื่องชงกาแฟนะคะ บอกเลยสะดวกสบายสุดๆ แก้มยุ้ยจะเลือกใช้นี่นะคะ ตะแกรงกรองชาค่ะ ตัวนี้จะเป็น safety ให้เราอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าจะมีฝุ่นละออง หรือกากของชากาแฟตกลงมานะคะ ตัวนี้คือช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ กรองได้อย่างละเอียดเลย สังเกตดูนะคะว่าจะมีเศษชานิดหน่อยค่ะ ที่ติดอยู่ตรงตะแกรงนะคะ วันนี้แก้มยุ้ยจะชงเป็นชาเขียวนมนะคะ โดยใช้สูตรหวานปกติแต่เน้นความมันนะคะ เติมครีมเทียม 30 ml ค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ นมจืด 30 ml นมข้นหวาน 20 ml นมข้นจืด 20 ml จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย เทใส่แก้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ว้าว น่ากินมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาเขียวนมนะคะ ขั้นตอนต่อไปแก้มยุ้ยจะทำฟองนมนะคะ ด้วย French press ค่ะ เครื่องนี้เลย แก้มยุ้ยเลือกใช้นมจืดนะคะ เทลงไปในเหยือกสแตนเลสค่ะ นมที่ใช้จะต้องเป็นนมที่เย็นจัดมากๆเลยนะคะ จากนั้นเทนมจืดนะคะ ลงไปใน French press ค่ะ แก้มยุ้ยใช้นมสดรสจืด 100 ml นะคะ ให้ตรงฟิลเตอร์ที่เป็นรูๆแบบนี้นะคะ ตรงกับปากเทของ French press ค่ะ จากนั้นก็ ปั๊มลงไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าฟองนมมันหนืดค่ะ ถ้าฟองนมหนืดแล้วแสดงว่าเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ปั๊มไปเรื่อยๆเลยนะคะ ฟองนมเริ่มหนืดแล้วนะคะ จากนั้นแก้มยุ้ยจะนำฟองนมที่ได้นะคะ มาเทตกแต่งท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มเราค่ะ ว้าว ฟองนมเนียนสวยใช้ได้เลยนะคะเนี่ย จริงๆแล้ว French press นะคะ นอกจากจะทำฟองนมได้แล้วนะ ยังสามารถสกัดชากาแฟได้ดีอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ทุกคนคะลองนำสูตรที่แก้มยุ้ยแชร์วันนี้ไปลองทำดูกันนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยสำหรับเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้